4DBox
ฮัลโหลโอไกโอจิจิสมาอยู่กับชินนี่ชัยนะคะ แล้วทีนี้เห็นว่าเป็นเกมหน้าเว็บแบบนี้นะคะ พอดีมันอยากเล่นมันคันไม้คันมือมันอยากกดคลิกเมาส์จริงๆเลย เกมนี้หลายๆมันก็เป็นเกมหน้าเว็บธรรมดาที่แบบใช้สายตาพิฆาตในการจับหนุ่มนะคะแล้วมันแปลกๆนะจับหนุ่มเลยนะ ก็เกมนี้เป็นเกมชั้นเยี่ยมในการทำเมาส์พังนะ แล้ว มันจะเกมนี้รู้สึกว่ามีแบบ3แบบคือแบบในงานวัดคืออันนี้ในโรงเรียนแล้วก็ในทะเล ส่วนตัวคือไม่คิดว่าใน ทะเลจะยากสุด โรงเรียนไม่เท่าไหร่หรอกแต่งานวัดนี่ง่ายสุด พอดีคันไม้คันมือก็เล่นกันเลย อันนี้ใช่ปะอันนี้คือที่เล่นเมาส์ เกมนี้เป็นการพังทำลายเมาส์ชั้นเยี่ยมของสาวๆนะคะ คือตอนเด็กๆนี่ชอบเล่นข้ามเวลามาก เมาส์อยู่ใกล้ตัวเมาส์ไกลตัวจะเป็นการวิ่ง ทีนี้ก็คือเล็งเป้าหมายเราไอ้หนุ่มหน้าตาธรรมดาคนนึง ฮะแล้วก็จะมีสาวคู่แข่ง มาแย่งให้เราช่วงที่เป็นสีส้มนี่คือของอีสาวอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ให้คือวิธีชนะคือให้กดคลิก ทีนี้มันจะบอกส่วนประกอบต่างๆ ถ้าเจอไอ้หน้าแว่นคนนี้ก็ชนไม่ได้นะคะ ชนแล้วล้มตึงเลยค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ ปิ้ว เฮ้ยอย่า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 อันนี้ของหนูผู้ชายคนนี้ของฉัน <laughs> เหรอ รู้สึกแปลกๆนะ อย่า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 นางชะนีนางชะนี <laughs> แล้วมันอะไร มีให้ขึ้นใจต่อนะคะ อย่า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 คิดจะแอมพี่เก่งนะน้อง <laughs> ถ้ายิ่งศัตรูที่ต่อสู้แข็งแกร่งเท่าไหร่มันก็จะ ยิ่งได้หัวใจเยอะเท่านั้น อีกตัวหนึ่ง ชิบชิบชิบกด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  ทีนี้ พี่มีทริคอย่างหนึ่งนะคะ ที่เวลาจะเล่นแล้วได้คะแนนสูงๆคือเดินกลับไป กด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  ตัวนี้จะได้หัวใจแบบมหาใหญ่ เสร็จแล้วให้ลงไปข้างล่างก่อนนะอี มาทำไมตอนนี้ ให้ลงไปข้างล่างก่อน ทีนี้ไปให้ถึงไปให้ทันไปให้ถึงไปให้ทันไม่ทันแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผี ไม่รู้ว่าผีคะแนนได้เยอะอะไรมากแค่ไหนนะจำไม่ได้แล้วอ่ะ เอาผู้ชายธรรมดาก็ได้อะมันจะมีผู้ชายแบบหน้าตาดีเมื่อกี้จะได้ใจแบบดวงมหาโหด ไปไม่ถึง แล้วก็จะมีกลุ่มผู้ชายอีกคนนึงที่แบบหน้าตาดี ไปไม่ถึง คันไม้คันมือก็จะนับแต้มนะคะว่าได้หนุ่มๆกี่คน นับนับนับแล้วก็นับพลัง power หัวใจด้วย บอกแล้วคนมันว่างเหรอ อลังการตะการตาไหม่ล่ะสุดยอดเลยไหมล่ะ มีหนุ่มหัวทองมาพัดโบกให้ด้วย เกมนี้น่ารักดีนะฮะ สักรอบอีกสักรอบนึงก็กัน ว่างๆ ครั้งนี้ไปอีกทางนึงบ้างดีกว่า จ้า สายตาพิฆาต ง่ายๆ เฮ้ยหน้ากาก เย่ เอ้ยสองคนเหรอชะนีสองคนไม่เท่าไหร่หรอกเจ๊จัดได้ ครั้งนี้มาฝั่งนี้มั่ง จ้า โหตรงนี้หนุ่มหน้าตาดีเอาผีก่อนก็กัน ไม่รู้เห็นว่าผีมันได้ เร่ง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  อีกคนเดียว แต่จะหน้าตาดีตรงนี้มั่งนะคะอ้าวไม่ถึงเหรอแง่ ชี้ ชี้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 ช้าชี้ช้าชี้ช้า นี่ได้พลังสุดยอดแล้วเอา อ๋อ ลืมได้ไงเนี่ยผีแม่งขัดขวาง อย่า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 ชะนีไหนที่จะแอมไม่ได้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 ของเขา ชี้เสียดาย ปึ๊บ โอ้คุณครู ไม่ใช่คุณครูสิภาค อันที่สองถึงจะเป็นคุณครู อ้าวหมดเวลาเหรอชี้ช้า ปัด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 ไปโหได้ดีแค่ผีเองรอบนี้กากชิป <laughs> ผีผู้หญิงนี่มันโหดจัง เอาเดินมาเดินมา ครั้งนี้ได้น้อยกว่าอันเก่าฮะ เดี๋ยวลองไปเล่นต่อภาคอื่นหน่อยดีกว่า โอเค มาอีกภาคนึงแล้วค่ะ ภาคนี้ก็เป็นแบบโรงเรียนนะคะ บอกว่าคนมันว่างจริงๆ มานั่งไล่กดจีบหนุ่มเนี่ย ย่า ชิวๆ เฮ้ย นางมาร นางมารหัวใจใช่เหรอ ภาคนี้รู้สึกว่าการเก็บอะไรต่อมีอะไรจะดูยากกว่าเก่านะ เพราะว่ามันมีหลายชั้นด้วยละมั้ง จำไม่ได้แล้วว่าคนที่มันหน้าตาดีๆแม่งอยู่ชั้นไหนกันนะ น่าจะชั้นบนสุด ตรงนี้ดงหนุ่ม เดี๋ยวขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนดีกว่า ข้างบนจะมีคนหน้าตาดีหนึ่งคน เฮ้ย ยา นอ ดอกไม้บานสะพรั่ง เอาละ พลังอ่อยเต็มที่ไม่ใช่ละ นี่แน่ไปเลยไปเลย ลองลงไปข้างล่างอีกทีนึงดีไหมเนี่ย แต่ภาคนี้ได้คะแนนน้อยกว่าแน่นอน ไม่รู้ชั้นนี้มีใครดีๆไหม นี่ได้2ตัวแล้วค่ะ อ้าว 2ตัวไปคณะมือค่ะหลอก3ตัวค่ะเจอมาแล้ว ลงชั้นล่างแล้วกัน มันไม่มีอะไรมากแล้วอันเนี้ย แต่ลองวิ่งไปดูดิ ก็คงไม่มีละ หมดเวลาแล้วค่ะ เลิกจีบหนุ่มค่ะ ชึบชึบชึบ แบบนี้บอกแล้วมันไม่มีอะไรมาก โอ้โห ได้หนุ่มหล่อมาเยอะแยะ เอ้ยหนุ่มๆ อยากเล่นเกมจีบหนุ่มแบบเป็นตัวเลือกแต่ไม่มีมินิเกมแค่อ่านอย่างเดียว รู้สึกแบบอยากเล่นอย่างนั้นอะ แต่รู้สึกว่ามันหายากเหลือเกินเกมจีบหนุ่มที่เป็นภาษาไทยอะ ภาษาอังกฤษก็มาอ่านแบบโง่ๆก็ไม่ไหวเลย เนาะ องค์หญิงประจำโรงเรียนค่ะ <laughs> พอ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  โหโหโห ภาคที่กากมาก พอพอพอ อีกอันหนึ่งดิ โอเค บอกว่ามาต่อกันอีกภาคหนึ่งจริงๆค่ะมัน แต่ภาคนี้รู้สึกว่าจะยากสุดแล้วมั้ง จำไม่ผิดแต่ว่าตัวอะไรน่าสนใจเยอะ รู้สึกว่าเวลาตอนชนจะมีไร้กาดมาให้ด้วย อ้ายหนุ่ม อย่ามาใช้สายตาพิฆาต ฉันอ่อยได้คนเดียวเหรอ <laughs> ยาวแต่ภาคนี้จำไม่ได้เลยมีหนุ่มหล่ออยู่ตรงไหนมั่งอะ ลองเดินทัวร์ก่อนในเวลาที่จำกัด ยาวพลังคลื่นมหัศจรรย์เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ เออไอตัวเนี้ยมัน โอ้ลืม ยา เอาไงดีวะ ไม่ เอาแค่ตัวธรรมดาไปก่อนก็ได้ ไปทางนั้นไม่ได้แล้วคะ เย่ งั้นก็กลับมาทางเดิมเฮ้ย เฮ้ยอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง อะไรแล้ว เชเวลาไม่พอ มันภาคนี้เวลาตอนเดินชนจะมีไร้กาดด้วยจ้า แงพลังหมดแล้ว เอาตัวธรรมดาไปก็ได้ ปรึบ หมดเวลา ภาคนี้มันค่อนข้างที่จะ ช่างมันเถอะบอกแล้วคนมันว่างบอกมากี่รอบแล้วในคลิปนี้พอเฮ้อะ จบไปเฮ้อะ เราจบกันเยอะแค่นี้จีบหนุ่มจีบหนุ่มเลยสายตาพิฆาตโคตรว่าง มาเล่นเจ็ตสกี banana boat ไม่ใช่เจ็ตสกีดิ banana boat พอคลิปเถอะก่อนที่มันจะไร้สาระเกินไปกว่านี้โอเคบ๊ายบาย see you
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากสอบถามเรื่องอะไรให้เข้าไปที่เพจชินนี่ชัย CH ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ หรือแชทมาทาง Facebook โดยตรงเลยก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย